การเขียนคำอวยพร หน่วยการเรียนรู้ วิถีชีวิตไทย สาระการเรียนรู้แกนกลาง การเขียนสื่อสาร เช่น คำขวัญ คำอวยพร มารยาทในการเขียน สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ประเพณีและวันสำคัญในท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คำอวยพรคือถ้อยคำที่ดีงามใช้ในโอกาสที่เป็นสิริมงคล เช่นวันเกิดวันสำเร็จการศึกษาวันขึ้นปีใหม่วันแต่งงาน และอื่นๆ การเขียนคำอวยพรมีแนวปฏิบัติดังนี้ กล่าวแต่สิ่งที่ดีงามเป็นสิริมงคลคนที่เราอวยพรมีอายุมากกว่าผู้อวยพรอาจ กล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้รับคำอวยพรนับถือสร้างบรรยากาศที่ดีให้ผู้รับคำอวยพรรู้สึกผ่อนคลายมีความสุข 4. ควรให้ความหวังและปรารถนาที่เป็นไปได้ 5. ใช้ภาษาถูกต้องเหมาะสมกับโอกาสสถานที่ และบุคคล 6. ใช้ถ้อยคำสุภาพชัดเจนและจริงใจ คำอวยพรวันขึ้นปีใหม่ ขอบารมีพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ถูกที่ต้องดีงาม จงสมปรารถนาตลอดปีใหม่นี้และตลอดไป คำอวยพร วันเกิดขอให้รื่นรมย์สมใจ หากจะหวังใดให้สมปอง เพียบด้วยทรัพย์สินและเงินทอง ภยันตรายทั้งผองพ้นไกล สุขสราญจิตทุกยาม ประสบสิ่งที่ดีงามเรื่อยไป โชคบุญหนุนมาพาเพลินใจ พร้อมในวันเกิดนี้เทอญ การเขียนอวยพร เป็นการอวยพรให้แก่บุคคลในโอกาสต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับพรหมวิหารสี่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เรื่องมุทิตา คือ ความยินดีในเมื่อผู้อื่นอยู่ดีมีสุข วัฒนธรรม คือลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยความกลมเกลียวก้าวหน้าของชาติ และศีลธรรมอันดีของประชาชน ประเพณีท้องถิ่นบางอย่างมีลักษณะเฉพาะ และได้นำเอาพิธีกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่นเป็นประเพณีประจำปีของท้องถิ่น เช่น ประเพณีข้าวสาก ประเพณีทอดกฐิน เป็นประเพณีสำคัญของภาคอีสาน ประเพณีข้าวสาก ประเพณีทอดกฐิน